เด็กๆจะไปซื้อข้าวหน้าปากซอย มีใครจะสั่งอะไรมั่ง
เอาพ่อมึงคลุกกระเทียมจานหนึ่ง
เอาพิเศษหรือเปล่า
เออเอาพิเศษเพิ่มไข่ดาวด้วย
เพี้ยวทองหยอดผัดเปรี้ยวหวานที่นึง
อินดีมากๆ
พี่เอาราดหน้าขอน้ำราดเยอะๆข้นๆเลยนะน้องเด็ก
เอามาไงเนี่ย
กูเก่ากา
เด็กจ๊ะเจ๊ฝากสั่งกะเพราหมูกรอบโปะไข่เจียวหมูสับข้าวหมูแดงข้าวขาหมูแล้วก็หมูปิ้งนะ
โอ้ยอีบ้ามึงจะบ้ากันไปใหญ่แล้ว
อะไรของมึงอีแมวปากหมาแล้วอยู่ดีๆมึงมาด่ากูทำไมมึงเป็นไรมึงบ้าปะเนี่ยอีปอ
ก็มึงจะกินหมู
เอ้าก็กูจะกินหมูกูผิดตรงไหนอะแล้วไงอะ
ก็มึงเนี่ยหมูมึงยังจะเถียงอีกกูถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ใครดูเขาก็ว่ามึงเป็นหมูทั้งนั้นแหละอีหมู
โอ๊ยมึงจะเลิกบ้าได้หรือยังเนี่ยกูบอกกูเป็นแมวกูไม่ใช่หมูไปหมดแล้วนะสมองสมองมึงอะ
มึงนั่นแหละไปเช็คสมองอีหมูเหี้ย
อืม งั้นเด็กๆไปซื้อข้าวแล้วนะ
ข้าวกู
ไอเด็กมึงไปเอาปังตอในครัวมาดิเดี๋ยวกูจะตัดขาแม่งแล้วเดี๋ยวมึงลองชิมเนื้อตัวเองดูนะว่ามึงใช่หมูที่มึงชอบแดกไหม
โอ๊ยอีแมวเถื่อนกูบอกกูเป็นแมวกูเป็นแมวทำไมมึงไม่ยอมเชื่อกูสมองมึงเลอะเลือนปะเนี่ย
ยังอีกยังอีกอีนี่กูเปิดสารานุกรมสัตว์ให้ดูรูปไหมอย่างมึงเนี่ยเขาเรียกหมูทุยบอกมาได้ตัวเองเป็นแมว
กูก็เป็นแมวเหมือนมึงแหละแต่กูแค่ปกติกว่ามึงไม่เหมือนมึงหรอกอีแมวสมองเสื่อม
อ่ะอีนี่มึงจะดูคอมเมนต์ไหมฮะเขาเห็นมึงเป็นหมูก็ทั้งนั้นแหละอีหมูตอน
โอ๊ยเชปออีแมวโง่กูบอกมึงเป็นร้อยรอบแล้วว่ากูเป็นแมวกูเป็นแมว
อีหมูตอน
มึงจะหยุดไหมคะมึงไร้สมองนะใช่ไหมมึงจะเอาเอกูคะ
อันไหนมึงร้องแบบแมวสิ
เมียวเมียว นี่ไง เห็นไหม
เออยอมกูยอมอีเหี้ย